นะครับนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับนะกำลังจะลงไปชั้น G นะครับนะด้านล่างเลยที่มีลานกิจกรรมนะครับนะวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 35 นะครับ นะเราไปก็จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะ เนี่ย ดูดิ มีตกปลาด้วย นะ เล่นฟรีนะใครเล่นก็น่าจะมีของรางวัลให้แหละนะครับนะแต่ตามที่ประกาศไว้ว่าก็เล่นฟรีนะครับ นะ ต้องต่อคิวนิดนึงนะครับ นะ ที่งานก็จะมีวันที่ 27 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับนะใครจะมาก็นะอย่าพลาดนะครับ ไป
ขณะนี้ผู้เข้าแข่งขันกำลังนำเรือออกจากฝั่ง เข้าสู่มหาสมุทรฟิวเจอร์พาร์คเพื่อไปจับปลาให้ได้มากที่สุด ในมหาสมุทรของเรานะครับมีทั้งปลาวาฬปลาฉลามปลากระเบน
นะเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเข้ามาเดี๋ยวก็จะมีนะครับนะพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่บูธนะครับนะเขาแนะนำนะครับนะให้เราลงทะเบียนนะครับนะแล้วเราก็จะได้ นี่นะครับนะ มีวิธีเล่นเกมด้วย นะครับ ทางเข้าแล้วมีนะครับวิธีเล่นบอก นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับให้เราสแกนด้วยใครมาก็อย่าลืมนะครับนะมาเก็บนะมาสแกนจุดเช็คอินให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้จะมีทั้งหมด32 จุดมั้งที่เขาบอกเมื่อกี้ นะครับว่าถ้าสแกนครบเราก็จะได้ของรางวัลแบบนี้เลยนี่ นะเนี่ยครบ5จุดนะรับบัตรเข้างาน15จุดนะกระเป๋าฟิวเจอร์นะครับนะ30จุดได้ตุ๊กตาตัวเล็กด้วย นะครับนะใครมาเนี่ยเช็คอินให้ครบนะเดี๋ยวเราไปรอเล่นเกมกัน
ได้อยู่ไหน
เบอร์3หมานเสมอ
เหมือนสามารถเสวย
เราจะเป็นเจ้าแห่งหมายฟิวเจอร์ทุกคนดูไว้
เกมตกปลา ที่จะเริ่มในอีก 3 2 1 go ขณะนี้ผู้เข้าแข่งขันกำลังนำเรือออกจากฝั่ง เข้าสู่มหาสมุทรฟิวเจอร์พาร์คเพื่อไปจับปลาให้ได้มากที่สุด ในมหาสมุทรของเรานะครับมีทั้งปลาวาฬปลาฉลามปลากระเบนปลาหมึกยักษ์และแมงกระพรุน มาดูกันครับว่า
ตกได้ปลาทุกที
ผู้เข้าแข่งขันคนไหนจะจับปลาของเราได้มากที่สุดสำหรับรอบนี้ ผ่านไปแล้ว30 วินาทีเหลือเวลาอีก1 นาทีในการจับปลาให้ได้มากที่สุด ผู้เข้าแข่งขันดูให้ดีนะครับทางด้านซ้ายทางด้านขวามีปลาตัวใหญ่ว่ายผ่านเรือของท่านหรือเปล่า เบี่ยงเบนไปให้ไกลนะครับแล้วตกปลาให้ได้ตัวที่ใหญ่ที่สุด เมื่อตกปลามาได้แล้วนะครับดูที่บริเวณหัวเรือของเราด้วย
ปลาหางนกยูง
จับปลาที่หน้าเรือด้วยนะครับกดให้ได้คะแนนเยอะๆครับ ให้ปลาอยู่ในช่องสีฟ้านะครับให้ปลาอยู่ในช่องสีฟ้ากดให้ได้ครับท่านจะได้คะแนน
หลุดเลย เราว่าวเฉยทุกคน ดูดิ ตกเบาๆแล้ว
หมดเวลา
เราได้ไปแค่ 8,000 กว่าแต้มแล้วขิงได้เยอะเลยนะ เขาเรียกว่าพลังขิง นะเขาเรียกว่าพลังขิงเลยที่สี่เลยอ่ะ ไอ้ที่สี่เลยอ่ะ นะพลังขิง นะ ไปครับนี่เราก็จะได้ตกปลาต้องได้กินปลาเราได้ฟิชโชฮ่า นะฮะเราก็ได้ฟิชโชมาแล้วทุกคน นะฟิชโชหนึ่งอัน นะไปเดี๋ยวเราไปนะครับนะไปล่าสแกนกันต่อวันนี้
สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากร่วมสนุกเล่นเกมตกปลา
นะครับ
มาลงทะเบียนเล่นเกมนี้ได้ครับ เล่นฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
นะเดี๋ยวเราต้องไปเดินสแกนตามจุดต่อ
ได้รับ
ไปทุกคนนะครับเราไปลุยกันต่อนะครับนะเราจะไปไล่สแกนให้มันครบนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็น ตรงหน้าบูธเนี่ยก็จะมีพวกร้านขายอาหารปลานะครับนะปลาสวยงามนะครับนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆนะครับชอบยี่ห้อไหนก็ดูได้เลยนะครับอันนี้ก็ยี่ห้อคู่บ้านคู่เมืองเรา ตั้งแต่ผมจำความได้ก็มีแล้วนะยี่ห้อเนี้ยซากุระเนี่ย นะก็จะมีนี่น้องบองลูน นี่น้องบอลลูนนี่ นะครับ มีน้องบอลลูนให้ดูด้วยดูสวยๆเลย นะว่ายแบบดุกดิกดุกดิกน่ารักเลยทุกคน นะครับนะ ก็จะมีปลา มีอะไรให้ดูด้วยนะเดี๋ยวเราจะ ดูก่อนว่าตรงไหนมีที่ให้เราสแกนบ้าง นะครับอันนี้ได้ปุ๊บก็สอยเลย อันนี้จุดที่12 15นะครับอันนี้จะเป็นจุดกิจกรรมนะที่เราเพิ่งออกมา ประกวดปลาหมอสีปลาหางนกยูง อ๋อไม่ใช่ เราอยู่ตรงเซ็นเตอร์คอร์ด แล้วก็เป็นสินค้าประมง จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่3ไปตรงพบหมอศิริราชนะครับไปลุยดีกว่า อุ้ยดูดิตู้ไม้สวยงามกันเลยทุกคน นะครับใครสายแบบพวก ชอบเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะไม่ควรพลาด นะครับเฮ้ยทุกคนเราพบการทารุณสัตว์ทุกคนดูดิ ดูแมวจมน้ำทุกคน แมวจมน้ำ นะอุโมงค์นะหลอกนะอุโมงค์ นะครับมันมีทางลอดอยู่นะครับนะเป็นนี่ นะเป็นตู้เลี้ยงปลา นี่ เว้ย สวยๆเลย นะครับนะก็จะมีที่จัดของอุปกรณ์เลี้ยงปลามีหมด นะครับ อันนี้เราก็ไปดิ นี่มีที่ระบายสีด้วย นะมีระบายสีปูนปลาสเตอร์ด้วย นะครับน้องๆหนูๆก็มาระบายสีกันนะ นะครับกิจกรรมครอบครัวนะครับอุ้ย
ปลาอะไรอ่ะ
ดูดิ นี่นะปลาเกรดเอครับต้องแบบนี้เลยเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลย ดูดิ นะครับใช่ครับ เขาเรียกว่าปลาทองฮอลันดานะครับนะพันธุ์ฮอลันดายักษ์
ไม่สวยอ่ะ
สวยมาก นะข้างล่างไอ้หางสั้นเขาเรียกหัวสิงมั้งผมจำไม่ได้นะไอ้สิงสิงอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เนี่ยฮอลันดายักษ์นะครับหูวุ้นด้วยสวยมาก นะครับไปนี่นะครับ ก็จะมีนะครับนะคนที่นะครับชอบนะครับนะสัตว์พวกปลานี่ดูหางนุเอ้ยนี่ปลากัดดู สวยมาก
กูจะซื้อเนี่ย กูซื้อเนี่ยตัว
อุ้ยดูดิทุกคน สวยมาก ดูดิ top form สุดๆดูดิหางแฉกเลย นะ เนี่ยมีแต่ตัว top form ทั้งนั้นเลยดู แดงๆเลยอะ
ได้
top form อะ สวยมากแล้วตัวมัน200-300นะ นะครับกับฟอร์มขนาดนี้นะที่เราแบบว่ามันออกสีมันออกเลยอะนะครับเราไม่ต้องลุ้นไงนะครับนะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปนะครับนะไปโซน ประกวดปลาหมอสีนะครับนะซึ่งก็จะเป็น จุดที่11นะครับนะเราเริ่มที่จุดที่1ที่2แต่เราไป10 11ก่อน นะครับ ไปเราไปล่ากันต่อ นะครับนี่ ไปนะครับนะฝั่งนู้นนู่นเห็นไหม เห็นแล้ว ไปคนครับนะวันนี้ก็ค่อนข้างคนเยอะเลยนะ คนค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าทางพ่อแม่นะพ่อแม่น้องๆหนูก็นะครับนำลูกนำครอบครัวมาเดินดูด้วย นะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับโซนของปลาหมอสีนะครับ นี่มีป้อนนมปลาด้วย
ปลา ปลา ปลาเนี่ยปลา
นี่มีป้อนนมปลาด้วย ทุกคนป้อนนมปลาขวดละ20นะอันนี้นะนมนะ ไหนป้อนให้คน โอ้ดูนะ โอ้ เฮ้ย กินมันกินอย่างนี้ได้ทุกคน
กินอยู่ตัวเดียวเอ้าหมดหมด
นี่ โหดูดจับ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 เลย
น่ารัก
ดู ดูดจับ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  นะ หมดแล้วมั้งหมดแล้ว
ยังไม่หมด
ต้องยกขึ้นสูงๆหน่อย เข้าปากยกสูงๆหน่อย เฮ้ยทุกคน น่ารักว่ะ นะครับตอนนี้ก็จะมีพวก งานประกวดปลาเล็กปลาหางนกยูง ตัว150แล้วทุกคนเนี่ย
เขาขายกันตัวไม่ต่ำกว่า200-300นะ ถ้าจตุจักรเขาขายแพงกว่านี้อีก
ดูดิบอลลูน
ที่ราคามันลดเพราะว่า
อ่ะ
มันอยู่ในงานด้วย
เนี่ยฟอร์มสวยๆดูดิขาวจ้วอ้วนตุ๊บไปหมดเลย
แล้วตัวผู้ตัวเมียเนาะ
นะครับ ขาวจั๊วไปเลย แนวจะมีไหมว่าประกัดนี่แหละครับนะไฮไลท์เลยกบ horned frog นี่ ตะมูตะมีเลยวะ ตะมูตะมีเลยอะนะครับนี่เขาเรียกว่าเจ้ากบ horned frog นะครับ นะเป็นกบ horned frog กบยักษ์นะครับแต่นี้มันตัวเด็กอยู่อ้วน horned frog ที่ว่าเห็นใหญ่ๆอ่ะ นี่ตัวนิดเดียวเอง
ขอเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้นะครับ
เขาเห็นมันน่ารักดีตรงมัน
มันเขาเรียกว่ากบพวกนี้มันต้องนะครับดูแลเอาใจใส่เพราะว่ามันตายง่ายนะครับ ให้อาหารเยอะไปก็ตายเคยเลี้ยงแล้วนะครับนะให้อาหารเยอะไปก็ตาย นะครับ ไปโอ้โหดูดิทุกคน บรรยากาศคือคนเดินเยอะมากอ่ะ นะครับคนเดินเยอะจริงๆครับ นะแล้วก็มีตักปลาด้วยยอดนิยมเลย นะ มีช้อนปลาช้อนอะไรด้วย นะครับ
ป้า
วิเตอร์ปลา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  เราจะวิ่งทำไมไม่รู้ปลา ไปไปไป นี่นะครับเราก็ถ่ายรูปกับปลาได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับนะที่บอกเลยว่าปลาเยอะมาก นะครับอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับนี่ กุ้งจิ๋ว นะเขาเรียกว่ากุ้งแคระอะไรสักอย่างเลยผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ มันมีของขายมีปลาให้ดูเนี่ยดูดิ นะครับนะใครสายปลากัดนะครับ ใครสายปลากัดก็นี่เลย นี่
สวยมากมีแต่ตัวสวยๆอ่ะ
นะแต่ละตัวฟอร์มสวยๆเยอะมากเลยนะทุกคน นะครับไป โอ้ยดูดิโอ้ยเราวิ่งได้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับนะโซนประกวดปลาหางนกยูง นะครับนะนี่ นะครับ
อุ้ยสวยอ่ะนี่
นี่เรามาดูรางวัลรองอันดับ2นะครับ top form นะครับนี่รางวัลชนะเลิศครับ ดูฟอร์มสวยๆครับ
เฮ้ยตัวนี้สวย
นะดูดิสวยมาก นะครับมีปลาหลากหลายให้เราได้ดูเลยนะทุกคน เนี่ยมีปลาเยอะมาก
เฮ้ยอันนี้ปลาอะไรตัวเองเนี่ย
ก็หางนกยูงมาหมดเลยนะมาเป็นพัน
เฮ้ยพันธุ์นี้น่าเลี้ยงเนาะสวยดี
นะ
เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่อ้วนเนี่ย
ดูดิ นะตื่นเต้นยิ่งกว่าเด็กเลยทุกคน
สวยอ่ะนี่ดูตัวนี้ เนี่ย
นะสวยมากนะแต่ละอย่าง นะครับนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับนะอาหารสัตว์นะครับแต่ที่นี่ก็นะครับมีให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนะครับนะชอบถูกใจยี่ห้อไหนก็จัดเอา
อุ้ย อันนั้นก็น่าเลือก
ดิ สวยมากแต่ผมบอกก่อนนะครับนะ
เฮ้ยตัวนี้สวยเว้ยเนี่ย
ใครจะเลี้ยงปลาหมอมาลาวีให้ระวังนะครับเพราะว่าปลาหมอมาลาวีเป็นสัตว์ที่หวงถิ่นมากนะครับมันดุ
มันจะกัดมันจะกัดเราอ่ะดูดิ
นะครับนี่เห็นไหม มันดุมากนะครับถ้าไปเลี้ยงกับปลาแบบปลาสวยงามชนิดอื่นนะครับมันจะอาจจะทำร้ายได้นะครับ
เนี่ย
นี่ดูดิฟอร์มสวยมากทุกคน
อืม
นะครับอันนี้คือปลาหมอน้ำจืดเป็นหมอมาลาวีนะครับ นะเป็นสัตว์ กายสปีชีส์ดูดิอันนี้สวยมาก นี่รางวัลรองอันดับหนึ่งดูดิสวยขนาดนี้ยังแค่รองเองอะนะไปทุกคนเราต้องไปหาอันดับหนึ่งให้เจอ นะว่าอันดับหนึ่งอยู่ไหน นะครับดูดิมีปลาดูเยอะมากนะครับ นะแล้วสวยมากด้วย นะครับมีปลาให้ดูเยอะแล้วก็สวยด้วย นี่รางวัลชมเชยโอ้โหดูดิทุกคน สีสวยจริงเลยอะ นะครับนะสีสวยงามมาก นะครับนี่ดูดิ ดูน้ำเงินแต่หัวดูดิ นะสวยอะทุกคน เนี่ย ดูดิน้ำเงินแค่หัวแล้วที่เหลือหลังแบบแดงไปเลยอะนะครับแล้วหางก็ออกจีนนะ ครับออกเหมือนปลาหมอสีสวยมากมันก็คือปลาหมอสีแหละนะครับ <laughs> เป็นปลา นี่รางวัลชนะเลิศ หูย ฟอร์มเข้มมากเลยอะ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าผมไม่ค่อยอยากใช้กล้อง action zoom เลย นะมันไม่ชัด แต่สวยอะ ให้ทุกคนดูไงดีวะ นี่ สวยมาก แบบสีแบบฟอร์มแดงจัดเลยอะ สวยจริงทุกคน สวยจริงๆผมบอกแล้ว นะครับนะใครมาก็อย่าลืมนะครับนะตั้งแต่วันที่27ถึงวันที่6กรกฎาคมนะครับนะ งานมีแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับนะเวลาเริ่มก็ อุ้ยมีโชว์จระเข้ด้วยอ่ะ นี่กี่โมงละ
ตอนนี้ปลา
เฮ้ย บ่าย 3โชว์จับจระเข้ด้วยมือเปล่า ไป นะของก็หาเยอะนะทุกคน นะแต่ตอนนี้เราหาที่สแกนไม่เจอ เราหาที่สแกนไม่เจอทุกคน ดูดิ นะ น้องๆเทวดาเต็มไปหมดเลย นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินหา นะครับนี่นะครับมีเจ้ากุ้งเครฟิชด้วยนะครับ นะก็มีเจ้าเคฟิชให้ดูด้วย นะเมื่อก่อนมันแพงมากเลยนะเคฟิชเนี่ย นะครับ นี่สีสวยๆเนี่ย นี่ สวยๆเลยหล่อเลย นะฮะ มีพวกกุ้งแคระนะครับนาเต่าก็มีนะ นี่เต่าแม็กนี่ เต่าแม็กเต่าญี่ปุ่นนะครับเต่าซูกาต้าตัวจิ๋ว ก็มี นะครับ ว่าอุปกรณ์ตกแต่งตู้ไม้นะครับก็มี นะฮะมาเลือกดูเลือกชมได้นะครับนะอย่าลืมนะครับใครจะมารีบมาก่อนหมดวันนะครับนะเดินได้สบายๆพาลูกเด็กเล็กแดงมาเดินเที่ยวได้นะครับนะพาครอบครัวมาเดินเล่นได้ นะครับแต่ตอนนี้เราหาป้ายทุกคน เราเดินหาป้ายนะไป เดินเพลินๆนะทุกคน เดินเพลินมากเพลินจนหาไม่เจอ นะมีข้าวกงข้าวเกรียบ นะฮะ ของกินก็มีตลอดทางนะไม่ว่าจะของกงของปลานะของคนก็มี นี่นะมีเถ้าแก่น้อยด้วย นะเราเดินวนมาตรงกระเบนนี่น้องกระเบนสวยๆ น้องกระเบนสวยๆเลย พี่ครับป้ายสแกนตรงนี้มันอยู่ตรงไหนครับพี่
มันน่าจะอยู่ข้างนอกมันสแกน ticket ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินเข้าไปข้างในอะค่ะ
ขอบคุณมากครับ เนี่ยดูดิตัว30-50 บาท นะมีคอนโดปลาด้วย นะตู้ปลาเนี่ยชุดเนี้ยเนี่ย595 บาท คุ้มมาก นะถ้าซื้อแยกเนี่ยว่า300-400แล้วนะครับนะซื้อเป็นเซตๆนะแบบคุ้มเลย
จุดที่หนึ่ง
นะจุดที่1ครับหน้าบูธเลย เราก็ได้กับไอ้เข้ชมพู
ชมพูอ๋อแล้วจุดที่สองอยู่ไหน
นะจุดที่2เราได้ไปแล้ว นะเราเพิ่งมาเก็บจุดที่1ไปเรื่องกันต่อ จุดที่2นะหน้างานเลย นะครับนะมาสแกนกันเราจะได้ตัวอะไร นี่เราก็ได้เป็นมังกรม่วง นะครับนะ
จุดที่สามถึงแล้ว
จุดที่3นะครับนะตรงข้ามเพย์บอยนะครับนะ มา
ได้อะไร
เคฟ้า
อุ้ยสีฟ้าเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เหมือนที่ตัวใหม่
เมื่อกี้ตัวอะไร
เมื่อกี้แดงเขียวไม่รู้จำไม่ได้ไปกันต่อจุดที่4นะครับนะตรงหน้า
จุดที่สี่
sneaker เลย นะ มับเราจะได้ไอ้เคฟ้ามา
ไหนโอ้น่ารักมาก
ลุยต่อ จุดที่5ตรงข้ามพูม่า มา เราจะได้อะไร มับ ไอ้เคเขียว ไอ้เค
ได้เขา
ไปแล้วเราก็มาถึงจุดที่6นะครับนะหน้า The North Face เลยนะครับหน้า The North Face นะครับไปเราจะได้ตัวอะไร นี่ได้น้องเคเขียว นะไปลุยจุดอื่นกันต่อ นะครับเราก็มาถึงจุดที่7กันแล้วนะครับนะ อย่าลืมนะครับโทรศัพท์อย่าเล่นจนแบตหมดนะทุกคนโทรศัพท์ แต่จะไม่มีสแกนเอาของรางวัลซะ อันนี้เราจะได้อะไร ได้จระเข้เหลือง นะเราก็ได้จระเข้เหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับนะไปลุยกันต่อ นี่นะครับสแกนเสร็จแล้วก็มาสแกนตรงนี้เลยใช่ไหมนี่มีน้องปลาปักเป้าออกมาด้วยเอาเลย น้องปักเป้าออกมาอยู่ในกล้องเลย น้องปักเป้ากินปลา นะกินฟิชชูนี่นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ได้แล้วจุดแรกนะ นี่เนี่ยเป็นปลาปักเป้าสีชมพูเลย นะไป แล้วจิ้มที่สัตว์น้ำเพื่อสะสมคอลเลกชันนะครับ จิ้มไปแล้วนะเมื่อกี้มันเป็นอันนี้ไงเป็นสีเทาหมอจิ้มมือเป็นสีชมพูเลยนะไปเดี๋ยวเราไปนะครับหาจุดอื่นต่อนะครับลุย